ทีนี้พาไปดูบรรยากาศหน่อยครับคุณผู้ชมหลังจากที่มีการแชร์คลิปแล้วผู้สื่อข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปที่ปราสาทตาควายไปดูบรรยากาศกันหน่อยว่ามีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากไหมติดตามกับคุณก้องเกียรติชัยครับคุณก้องเชิญครับ ขอบคุณครับคุณก้องเกียรติชัยครับปราสาทตาควายเนี่ยอยู่ห่างจากปราสาทตาเมืองธมไปสิบสามกิโลเมตร
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อยู่ห่างจากเมืองสำโรงของกัมพูชาไปตั้งห้าสิบเอ็ดกิโลเมตรเลยเนี่ยเออ
เออหลายคนก็บอกว่าจริง ๆ แล้วนะมันไม่ใช่พื้นที่พิพาทนะสามปราสาทนี้เนี่ย
ครับ อ่า
มันเป็นของเราเออ
ครับอ่ะ
มันไม่ใช่ของกัมพูชา
ครับ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ